Skibidi Toilet พากย์ไทยจากคุณดาวฟู
เนี่ยไอ้เด้อหยิบสู้กับพวกมันหรือว่าพวกมันแพ้แน่โอเค
เอ้ยแกคิดว่าทำอะไรฉันได้กันล่ะนี่แกนี่นะนี่นะนี่นะ โมโลโคว้าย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 ที่บอกแม่ยังไงว่าเมื่อกี้ โยโจนี่วะ
ไอ้ไอ้ไอ้
เอ้ยรีบหนีดิปะ โอ้อะไร รีบไปแล้วเพื่อนไปแล้ว ไปแล้วเพื่อน
ไปไม่ไหวมันไม่ไหวจริงๆไอ้พวกนี้มันเยอะกันแข็งเก่ง
เออรีบหนีดิปะอะไรมันตกอยู่นั่นเฮ้ยเฮ้ย
อย่ายิงฉันอย่ายิงฉันขอร้อง
เอออะไรอะ เฮ้ย
นี่ คิดว่าทำอะไรฉันได้เหรอฉันเป็นกลุ่มเอสโซทะเล
ฮอปเลย วัดดีโอ้ ตาฉันเฮ้ยเพื่อนเข้ามากับพวกเราเขาเป็นคนดีนะเชื่อฉัน ไปเลยเอ้ย
ไปนะจ้า
ทำอะไรลำบากอ่ะ ฉันกลับใหม่รู้ แต่มันเป็นพันธมิตรหรืออะไร
เอ้ยดีแล้ว
เอ้ยนี่ไปแล้วไปแล้ว
ไป
เย้ไอ้กรุ๊ปเอสโซเออ
อะไร เรียกฉันนะ
โป้เอ้ย
ใส่โล่
ไอ้เฮียนี่มันมีโล่ งัดนี่แน่เอาโล่ออกมา เออไอ้ยาเอา
มีดมันมีมีด
เอานี่ขอปืนหน่อย สวยโอ้
เฮ้
โต้บอ
ตายไปซะเถอะ ลาก่อน จะละก็ได้
ดูดิเอาจับมือฉันสิขอบใจมากเพื่อน ไม่เป็นไรหรอก ฉันเป็นตัวเอกฮึ โดนเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยพี่เอาไงดิไม่ต้องห่วง มีโล่
เอ้ย
จิ้ว
โอ้ย
ปืนอะไรก็ดีเหมือนกันนี่
มาเร็วเอ้ยไปกันดีกว่าเพื่อนไป
เดี๋ยวอ๋อพี่ระวัง
ฉันมาแล้ว ตัวใหญ่สุดเลย
เฮ้ย
สไปเดอร์ก็มาเหมือนกันนะ จิ้วจิ้วจิ้วไอ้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 โดนนี่จ้า ไปไปจ้ะ จี เฮ้ยอะไรอ่ะอ้า จิ้วไป มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนฉันอยู่ในน้อง ไปด้วยใช่ไหมล่ะโอเค เอาพวกนี้ไปก่อน นี่ ออกไป นี่มันไม่ใช่ของนายแต่มันไร้ค่า อะไรของเขา ทีนี้ก็ว่าพวกเราไร้ค่า เพื่อน เขาเป็นอะไรของเขาฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ปืนฉันโอเค แป๊บนึง เอานี่ นู่นเราต้องไปทางนู้น โอเค ไปกัน
มารับแล้วจ้าขึ้นมาสิจ้า
มาเพื่อนมานี่เฮ้ย โอ้ยขอบใจมาก มามา
แขนก็ขาด
เฮ้ย
ไป
ไปเลย ไปแล้วนะจิ้ว
ไป
ไปเลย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 จิ้ว จิ้ว
เฮ้ย
จิ้ว อะ ไป
เฮ้ยจะโดนไอ้
แล้วน่ะเมื่อกี้มันคืออะไรแต่มันช่างมาเถอะไปกันแล้ว Skibidi
โอเค เอ้ย
Skibidi นายคงมีอีกรอบ
โทษที ลาก่อน
Skibidi no เพื่อนรักฉัน วิ่ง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  ไปเร็ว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 โต้ม โอ้จอเบอร์จอเบอร์อีกแล้ว โอ้ อะไรเนี่ยเอ้ย มาแล้วจ้าเฮ้อย่ามาทำพวกเรานะ
ฉันเก็บมาเหมือนกันแหละ
เฮ้ยเฮ้ยหนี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 
เนี่ยหนีไปไหน
เออ
เฮ้
เออ ด้วยเกียรติศรีของทหารฉันขอตายอย่างสมรภูมิ
เอองั้นก็มาหาดัชเชสนี่
โอ้ยยี่น่ากลัวจังเลย เอาไงดีเพื่อน เยี่ยมเพื่อน
มาหาดัชเชสมาเฮ้ยอะไรเนี่ย เอ๊ะมาอยู่ด้วยกัน ตายเลย
ดัชเชสเหรอ เฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปอย่าไปยุ่งกับกู
โอ้ no
ทำอะไรเหรออู้ fuck you เอานี่มา fuck you มา fuck you
Fuck you fuck you ไอ้เหี้ย ทรมานกูนี่หว่า
ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะเป็นแบบนี้
เออ
เอ้ยหยุดทำร้ายฉันฉันเอ้ยอย่าทำร้ายฉันฉันขอร้อง เฮ้ยฉันรู้สึกไม่ดีเลย
เฮ้ยจัสติสทำสิ่งที่ฉันต้องทำหรือยังแต่ว่าไอเอสมันเอสโตมันทิ้งไททันไว้ตัวหนึ่งฉันก็ไม่รู้ว่ามันมาจากที่ไหนนะแต่ว่าเราขาดการติดต่อกับพวกมันใช่ฉันรู้ งั้นก็ทำงานของเธอให้เสร็จฉันไปแล้ว
เฮ้ย บ๊ายบายนะพ่อหนุ่ม วิ่ง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ คาเมล่าออฟ ตายแน่ คาเมล่าออฟไลน์อันนี้ของเทเลย เออ นี่ดูนี่สินี่มันของทีแล้วนะนี่ฉันว่ามันดีมากเลยนะอ่ะ ทำอะไร คุย พวกแกจะต้องเสียใจที่ทำอย่างนี้กับฉัน เฮ้ยทำอะไรของเธอน่ะ
ก็ดูมันดิ ว่าพวกเราซะ พี่ฉันจะล้างแค้นให้กับพวกแก จำไว้เถอะไอ้พวก
จบอีกครั้งกับ พลาดนี้นะครับดองเอาไว้ดองเอาไว้